เอ้า ยังไงนี่
เกือบขาดเลย
แม่กระสั้นกระขาด เกือบกระขาดเลยครับ นี่นี่ยังดีในชีวิตนะ
บ่มีเลยไอ้กินก่อน ตัวอ่อนมันมีแต่เนาะยอดใหญ่ๆเนาะ
อืม เอา
คือว่าน้ำดินก็คักเนาะมีฮอดผักบงมาให้กินเลยนี่ ได้ทั้งดินได้ทั้งเนี้ยผัก สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel กามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ สาเวียสิได้เข้าไปหาเอื้อยหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย สิเอามังหุงมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องโอ้โห เอามังหุงมาฝากก่อนได้ยินว่าทางสาวตาเพิ่นว่าแถวนี้ แถวทั้งหมู่บ้านเพื่อนสาวตาน้องหมู่นี่บ่ค่อย มีต้นหมากหุ่งเนาะพี่น้องคำสิกินต้นหมากหุ่งกะสิกินหมากหุ่งเนาะพี่น้องก็เข้าไปในบ้านพุ่นพี่น้องเลยก็เลยเอามาฝากเพิ่นซองหมากเนาะเพราะว่าในเฮือนสาวเวียนี่หลายหลายพี่น้องเลยเนาะ ให้เพิ่นกินเบิดแล้วจะมาฝากเพิ่นใหม่พี่น้องเลยเนาะ ที่เขาไปดินเอ้ยหมู่ก่อนถามข่าวเรื่องเฮือนเรื่องบ้านเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเอาจังใดกะสาวเวียจะขอปิ้นกล้องหลังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ซบน้ำกันเด้อ พี่น้องเลยเนาะเฮือนเพิ่น ยังบ่ทันได้ดำเนินต่อเลยเนาะเมื่อใดเด้ได้ยินข่าวว่าได้ ไม้ได้ได้พี่น้อง ได้ยินข่าวว่าได้ไม้ โครงหลังคาแล้วเนาะแต่ยัง บ่ทันได้ดำเนินเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะดำเนินเมื่อใดเนาะ เถอะ ไม่แล้วถือว่าโอ้นะพี่น้องลายอีหลี มีจักเม็ดหาจักเม็ดเด้นี่สาวแววกับบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เนาะ ถือว่าลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ถูกสวนผักสวนหญ้าเอ้ยเรา เต็มอยู่คนที่ได้พากันหื้อเด้นี่เนาะเสียดายผักบุ้งได้บาดนี้ ผักแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดใหญ่ มีแต่ยอดมุกๆพี่น้อง โถ่ผักกะหรี่ผักบุ้งแล้วนี่เนาะ เอ้ยหมูอยู่อยู่บ่ โอ้ถ้าพุ่นเนาะ โถ่กระต้องยังไงนี่
ตรงเขาเงี้ยมันแดง
โอ้
เขาพาไป
ตองแยงหมดแดง
เขาบ่ได้มือ
สบายดีแม่
สบายดี
กำลังสีเขียวหมากเพิ่นเนาะอะนะ สบายดีเด้อทั้งไงหมู
ไม่เอ้ย
เอามังหุงมาฝาก
ดูขอบใจเด้อเอาคือได้ไหมรุ่นใหม่บัดนี้
ได้ไม้รุ่นใหม่เนาะเพราะว่ามันบ่เห็นไม้ที่เคยจับที่เคยใช้พี่น้องเอ้ยจักไปเฮียอยู่ไสพอตาก็เลยเฮ็ดให้ซะ ให้กามาน้องมาแน่งอยู่นี่นะจักอย่างอีติ้วหัดอยู่เนาะ จะได้ไปอ่าดูเห็นบ่กันนี่โอ
โดย้
ไปซื้อได้อยู่ได้กินบ่
บ่ไปซื้อกาแฟมาให้ทางแม่
อืมกาแฟกาแฟหยังซื้อ
กาแฟหยัง
สามสาวหรือว่าดีวายหรือหยัง
กาแฟหยังก็แม่
ผักหุ่มบ่
เอ๊ะกี่ลูกกี่
โอ้ดีเฮิบแต่ว่าดีปวดหลังปวดเอวบ่
เออ แม่น
อืม ว่าตะกี้ก็เห็นแม่เพิ่นเคยกินอยู่นะตะกี้
โดย
เห็นเพิ่นจมอยู่ปวดหลังปวดเอวกะถือว่ากินตลอดบ่
หาก็ซื้อมากิน
อื้อหือน่าก็ซื้อมากินเนาะ
โดย
เริ่มมานี่ก็ปวดหลังปวดเอวแหละพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
ถึงได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ยังบ่ทันได้กินซ้ำ
อืม ยังบ่ทันได้กินข้าวเนาะ
โดย
อ่ายังมีอยู่บ่มีจิรอนะจะออกไปนะ
ก็ จักเราบ่ได้ออกไปมันคือสิมีมันแดดนะ
อืม
มันเด็ดละมั้ย
มีอยู่
อืมอืมเฮาโหลดจักได้อยู่ว่าคำว่าเจ้าได้ออกไปคำเห็นซื้อมาให้เด้อเอ้ยเด้อ
โดย
จังหาสิบพันเนาะ
แม่นเอาว่านะ ยังว่าต้าเพิ่นว่าสิแชตบอกหั้นนะก็เลยบ่ได้ออกซื้อมาไว้ยันว่าบ่ได้มา
เอ อ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้มาเมื่อวานนี่ฝนก็ตกเนาะวานนี้
แม่น
น่าแต่เขาบอต้าเพิ่น
ถ้าเพิ่นแชตบอกก็สิออกซื้อมาไว้ให้อยู่
อืม
ก็คิดว่ามา
เพิ่นแล้วก็อ่าขอถามเรื่องเพื่อนใช่คิดว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดมื้อแต่เมื่อวานนี่แหละมื้อมื้อนี้
โดยเพิ่นว่าสิมามื้อนี้แต่บัดนี้บัดค่าเฮ็ดรั้วรั้วยังบ่ทันแล้วว่ะ
อืม
สร้างน่ะก็เลยโจะอีกบ่รู้ว่ามื้อใดเพิ่น
เฮ็ดหัวเฮือนบ่หรือหัวนา
เฮ็ดรั้วสวนอ้อย
ป้าโธ่ ขออนุญาตนะพี่น้องถือเกิบขาซอต้ามาได้นี่นะ เนาะขาจุดทางอันนี้ นี่แหละเนาะเกือบเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเกือบขาดว่าขาดคือยังถือได้ถือไปถือมาเพิ่นรุดเลยนี่ โพดโพเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดมื้อใดก็ยังบ่ฮู้เนาะ
ก็ยังบ่รู้ว่าสิถามเพิ่นมื้อแลงเห็นทางนายดาวเพิ่นว่าคำว่าเพิ่นดนมาเฮ็ดแล้วก็อยากเอามัดไม้ไว้หั้นนะยามมันคด
อืม แม่นๆเพราะว่าไม้
พอถึกฝนมาถึกแดด
ถึกแดดถึกฝนเนาะมันดุ้งเนาะ
โดย
แต่ว่าผักเจ้าเฮ็ดได้นี่เนาะสะอ่อนซ้ำ ยังสิได้มั่งได้ฮื้อเบิดมีผักหยังแน่นะหั่นนะ
โดย แม่น มีผักบุ้งแล้วผักอีตู่
อืม
สอง
ความเจ้าสิอันฮื้อสิหยังเขาสิคอมเจ้า เพราะว่าสิเมื่อลวก
เอาได้เอาได้มื้อนี้ก็เอาได้
เนาะเห็นมันสะอ่อนมันงาม
เออ
เห็นสะอ่อนมันงามอีหลีผู้โยตุชูตุโซดออกผู้เนาะออกข้างออกหยังไป
เอาโลดแหละบ่ได้หวงใด
ได้ก็เอาแล้ว
จังใดก็ยังสิฮื้ออยู่ติ
โดย
ป้ากินบ่หวาดบ่ไหวเนาะ
แม่น
มันกี่
เออ
ไปเอา
กินบ่หวาดบ่ไหวเนาะแม่ว่า มันหลายอีหลีเด้
มีหยังงาม
ไปได้ก็เอา
อืม อันนี้เห็นสตาร์เพิ่นว่าแถวทางนี้บ่ค่อยได้มีหมักหุ่งต้องเข้าในบ้านว่ะก็เลย
แม่น
หมักหุ่งในเฮือนมีหลายกกอยู่ก็เลยเอามาฝากเพิ่นก่อนว่ะ
ก็ ซื้อสลายนะ
อืมซื้อกับแพงเต็มได้ซาวเห็นอยู่ในเซนู
ก็แม่นแพง
หน่วยละสิบพัน สิบปลายพันเริ่มต้นเป็นสิบพัน
ปลาย
หากหมักหุ่งอ่อนนะส่วนมากนะเขามาขายนะ
แม่น
แบบว่ามันใหญ่นั่นก็บ่ทันนะเอามาขาย นี่น้ำเพื่อนถือว่าเป็นดกอยู่หลายต้นอยู่หาหกต้น
เดี๋ยวไปหาทงยางก่อน
มาอะไรกับทำอยู่มาแลกของเพื่อนน่ะนี่เนาะ เอาหงมาให้มาแลกเอาผักบง
บ่อยากได้นะ
ง่ายก็มาเอาแล้ว
เห็นมันเห็นมันงามได้แม่
เอามา
สะอ่อนมันงาม เพราะว่าที่ใดก็ว่าสิฮื้อและสิได้ว่ะ
วาง ตาย
หนึ่งกินจับเจียวเนาะลวกกิน
แม่ว่าบ่ยาก
เจียวกบเจียวเขียด
แม่บ่ยาก
กินเรื่อยแล้วบ่ <laughs> บ่มักเนาะ
ก็บ่กิน บ่มากหักคึกยากตำมะหุงเอากินกับตำมะหุงปลาเล็กมา
อืม
สองยอดสามยอดกินหมดยอดหนึ่ง
อืมหายอดใหญ่ค่ะกะลิมุกอะไรเนี่ย อ่าโทษเนาะ จะอ่อนเด้มึงในทางนี้กะลีรอ แต่บ่นี่บ่เป็นหยังเนาะพักอันบงนี่มันติดง่ายเนาะเอ้ย
แม่น
มันติดง่าย ต้นนี่ก็อันนี้โอ้ยคิดว่าต้นไปสร้างใบใหญ่ๆต้นผักบุ้ง
ผักบ้งปลูกตัวนั้นนะอันนี้มันมาน้ำดิน
อ๋อ
มันเลย
มีน้ำดินอีก
แม่น
ป้าเนาะน้ำดินก็มีนี่
อันนี้บ่ปลูกอันนี้มาน้ำดิน
อ่าโตคักอะลีเนี่ย ยอดงามอีหลี
เสียดายในตอนที่ซื้อออกเลย
เออเสียดายตอนฮื้อออกกันแล้ว อ่าโทมีแต่ยอดใหญ่ๆ พากันนะเด็ดผักบุ้งพี่น้องเลย เมื่อกินก่อน ตัวอ่อนมันมีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะ
อืม อ่อน
คือว่าน้ำดินก็คักเนาะมีฮอตผักบุ้งมาให้กินนะนี่ ได้ทั้งดินได้ทั้งเนื้อผัก
ดินหนองเลย
อืม เขาว่าคือเลี้ยงกระตุ้งกระต่ายนี่คักคือหยังนี่นี่ แต่ก่อนเขาเลี้ยงกระต่ายแต่ก่อนนี้ช่วงผัดหาผักยากนะที่ตลาดก็แพงแพงผักบุ้งกะ ผักบุ้งผักบุ้งรีบดอกนั่นนะ หนึ่งหนึ่งผักบุ้งจำเจียวผัก มีแต่ยอดมุก ตอนแรกนึกว่าต้นอันน่ะเป็นพวกอันต้นหมากหน้าหมากหยางพุ่นใด ใบมันใหญ่ น้องเตี้ยกับเอื้อไล่เพิ่นไปใส่นอนะ เพราะว่าเฮาว่าได้กับเฮาเฮ็ดเฮือนนะเฮาก็ปลูกผักใส่ดินมันงามเนาะ
แม่น
เออโทษผักอีตูกับผักอีตูนี่ ฟังไทยเพิ่นเอิ้นผักหยังว่าลืมเลย
ยังรักบ่
เออแมงลัก แกงอันเฮ็ดได้เนาะ
แม่น
หอมไม่ห้อย
บ้านเราไปสู่
หมกเขียดหมกป่า มันลามมาดูทีบเนาะ โอ้มือหือนี่ชื่อว่าอะไรเป็นมือบ่ได้หือนี่ อึ๊บ ดึงออกทั้งยอด เขาบ่เขาบ่ซื้อแล้วพักเลยเนาะขายเป็นโลคือสิคัก มีแต่ยอดใหญ่ๆ
บ้านเรายังขอกันกินอยู่
อืมบ้านเขายังเพราะว่า ขอกันได้ทำได้เมืองนี่เชิญแหละ มีแต่เงินอย่างเดียว นี่ผ่านได้ใดก็ฮือเนาะเสียดายเด้ ฮือเลยกระถิ่มแท้วังมันชุ่มเลยให้มันปรุง เหยียบใส่ขี้ดิน อึ๊บ กล้องก็ได้พี่น้องเอ้ย ดูเละดูเละอยู่ คือว่าไว้น้ำรถบาต้าก็จ้ามันไปออกเฮืองมาได้ ไม่ของบาต้าก็บ่เห็น นี่ก็สิฟ้าวเมื่อเนี่ยพี่น้องสิไป ทางเรือนบาลี่เพิ่น อึ๊บ แม่นสิได้ลงสวรรค์นำบ่มื้อนี้ มีแต่นอดยอดใหญ่ๆคัก
อืม
ลวกนี่หวานจะจ้อยเด้ อ่าเนาะเป็นเบิดเลยเวิงเถอทีบเลยมันเพ่งเพแห้งลาม ตัวนี้มันอ่าลามเองว่าเราปลูกตัวนี้
แล้วมันมานำดินต้น
อืม อ่าโทกินบ่หวัดบ่ไหว
กินจนบ่ไหวนะมันหลายเด้อ
ทำคือพาเขาซื้อทำสิเอาเงินเนาะ มันบ่เบิดจักเทื่อเด้มันฟงตลอด
บ่หมด เอาเด็ดมันแห้งแตก
เออเขาได้เป็นแห้งเตะแห้งงาม
ต้องหลุมมันบ่ได้ค่อยเด็ดมันมันจะแก่ เอาเด็ดดูมันก็อ่อน
ยอดใหม่ๆกินกับตำบักหุ่ง
มันคือผักอย่างอื่นนะผักอย่างอื่นเด็ดมันหมด
อือ นี่สำสิเด็ดเด็ดเป็นแห้งลาย
เด็ดแห้งแตก เออ
ค่ะว่าเขาบ่ได้ปลูกชนิดแห้งอันนี้เนาะ
อืม
แห้งสิงาม
เสียดายนะมันเอาออกแล้วก็สิบ่ไม่ออกแล้ว ฝุ่นชนนั่นเหรอ
ใช้รถเบาจันบ่ เรื่องไปหาหมออีกประมาณสามเดือนเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นสามเดือน
แต่ว่าตรวจเบิ่งว่าสิได้พาหรือบ่ได้พาบ่
โดย
อ้าตัวขี้งอเจ็บต่างเจ้าเด้เฮา คำพานี่
นั่นแหละเรายังขี้งออยู่
เพราะว่าตอนนี้เฮาคือว่าดีเศร้าอยู่เนาะ
แม่น แหละตอนนี้จะรอรุ่นเบิ่งว่าเราสิตัดสินใจจั่งใด
ตัดสินใจยากเลย
ยากอยู่
จากที่ดีเศร้าแล้วเจ็บนะโอ้ทางบ่ยาเพิ่น
โดย โอ้จะว่ารถเฮาบ่จ้ามาไขประตูเลย
ป้าค่ะมีคนมาเซอร์ไพรส์เนาะว้าโต เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์รถใหญ่นะ
แม่นสิบ่เป็นลมสิบ่ รถเฮาบ่
มาเซอร์ไพรส์อ่าเอ้ยมูป่ะ เอารถมาเซอร์ไพรส์
รถเฮาบ่นะฮะ คือว่าเข้าเฮือนเฮาหั้นนะ
มาได้พักบ่งก่อน สบายดีได้เด้อ
สบายดีน้องละ
โดยได้พักบ่งไงเอ้ย
สบายดี อ๋อไม่ทันจะ ได้ห่อยังเคยนะ
พี่ห่อผลิตเองไงเอ้ย
รุ่นใหม่ล่าสุด
จักสิว่าอะไรเนาะ ตลกเนาะ
ตายอยู่เลยมือหลังเด้อ
เกิดกับพ่อเกิดใช่บ้างเนี่ย
เอ้า ยังไงนี่
เกือบขาดไง
แม่กระสั้นกระขาด เกือบกระขาด เรื่องน้องมือโทษโทษโทษ
เออ
ฟังเว้ย เฮ้ยแล้ว นี่นี่ยังดีในชีวิตนะ
บ่มีเลยไอ้ บ่มีเลยมีแต่แนวขาด
โอ้ย ไอ้ตัว
บัดเงินก็ขาดเคินอีกไอ้เอ้ย
เงินก็ขาดเขินด้วยกันบ่
แม่นบ่ยิ่งเขาซื้อเกิบน่ะ
ตาย น้องงูทำไมเรายืมนะใช่ใช่ก็ได้
บ่เป็นยังไงสิเมื่อแล้วบ่ว่าสิเข้าไปบ้านอ่าคงใหญ่เฮือนเบาลี่ก็สิไปสวรรค์นำบ่นี่ก็ได้ยินบ่ตาว่าสิเมื่อแต่เว้น
ชีเมื่อไร
แม่น มากับไผแน่แท้นี่
มากับเสียงที่มาแต่เช้าคนบ่นี่นะ
อืม บ่เช้าบันไดช่วยเติบแล้ว
อ๋ออันที่เข้าไปยังมันคงใหญ่ไปหาบอดี้บ่
น่าจะแม่นได้ยินบ่ตาว่าคือว่าสิหาบ่ไปหาเบาลี่นำเรื่องของน้ำเราบ่หรือแนวใด
อืม
จะได้สาอ้ายบุญมื้อนั้นนะดีคักแล้วบ่
ดีแล้ว
โอ
ตบกบ้เราแล้วบอกเราหาเด้อพอดีนะ
แต่เก่าเราได้กบได้เนาะแต่เก่า
เอา โทรสั่งแล้วก่อนรถ
เออแต่เก่าเห็นมาตาดอกได้กบเราตลอด
โทรบอกเรารถพอดี
ทั้งกบทั้งปลา
ต้มกบสมทาแน่นว้ายคักเลยฮะ
เนาะ
แม่น
อ่านี่ก็เพิ่นถ่ายอยู่เนาะ ได้แล้วแล้วก็ทางนั้น
โดย
ที่ได้อ้ายชีวิตกันเนาะ
โดย
หมุนมองแห้งอะไรเกิบสิถือกับบ่มี
ไม่ เนาะ
จะพูดว่ายืมก็ยืมเกือบสตาร์แหละ
เกือบเกือบจะตะ
แม่นยืม
เกือบเกือบเจ้าของไงจ้ะ
บ่มีไอ้ มันนั่นเป็นเกือบเน่าเด้เขาเลยบ่ถือ
ฮะ
เกือบเน่าเขาเลยบ่ถือ
เป็นเล็กที่เน่า
มันอมน้ำเด้
เอา
ถือแล้วมันเปียกตลอด
อันตอนที่ถือมานี่ขาดบ่
บ่มันก็ขาดอยู่แล้วแล้วมันรุดแบบนี้
อ๋อใครอยุ่สะ
อือ
ถือของคนมาบ่ทันขาดมันตายแล้วเนาะ
สิได้เสียเงินในเพิ่นแล้วเนาะ
อืม บ่ไม่กระทันนะคือแท้
คักอยู่บ่ไอ้แต่ว่าอันชายยางมันมาท่วงกันคัก
อืมเอาเอาจับให้ก็ได้เอา
ขอบใจไอ้เนาะ
อ่าอ่า
ได้เอาหุ้งมาแลกเอาไอ้เลยนี่กะ
มาคุงไหมใช่
มาหุ้งในเพื่อนแล้วมาแลกเอาพักเรา
อ
เห็นืได้เนาะบ่มีเงินซื้อวะ
ม น้องบ่อยากได้อันพักอีหองอีหินบ่
เห็นมันบ่มี
เอาไปแลกเอาอยู่หน้าอ้ายก็มีเด้
เตรียมหุ้งมาไปแลกเนาะเพื่อนเรามีแต่บ่หุ้ง
เอามาหุ้งอันนั้นเนาะ อ้าคักกะดีแม่กะสั่นนี่พี่น้องต้องมือนิ่งๆอีกเด้
นี่แหละ แม่น
มือสั่นบ่ได้เด้พี่น้องเนาะ
เกือบกัน สิได้อันนี้ไหมไอ้เอ้ยเพื่อนสิเขาเรือนสตาร์เพื่อนเนาะ
โดย มันมันเป็นหยังกะสั่นมันเสียบ่หรือบ่ได้ไหน
เอาละมา ข่อยบ้าไว้รถบาต้าแต่บ่เห็นเลยของบาต้าก็บ่เห็น
เอาคือว่าชัด
จักแล้วหาบ่เห็นว่าตอนเช้ามาฮอดเฮือนเสาตาแล้วหาไม้กันสั่นที่ใช่บ่เห็นเนาะไม้กันสั่นว่าสั่นไม้โซฟี่
เอาแม่นอยู่อัน
ยันลงเอาออกบ่ได้จังใดลืมเลย
อยู่เฮือนพุ่นบ่
ยันอยู่เฮือนเพิ่นแหละ
อ
ยันลงเอาออกไว้อืยู่เฮือนพุ่น
มก็ได้ใช้ตัวนี้ไปก่อน
แม่น
ตายพี่น้องกันเนาะ
สู่ชีวิตแฮงพี่น้องเอ้ย
สู้ชีวิตแฮงเนาะ
เอาจังใดก็ขอบใจเอ้ยหมู่หลายๆเด้อเนาะพักมื้อนี้
โดย
เอื้อยบ่
เราเรารุ่นเอื้อยที่เนาะจักปีก็
แม่นยี่สิบสอง
อ่าเฮาสามปี
อืม
เรียนกันปีสองปีเนาะ
โดยโดย
จะมู่ไปที่ได้ผัวก่อนกันตอนนี้ฮะ จะเอื้อยจังน้อง
<laughs> ใครว่าเจ้าเลยมองกว่านี้ <laughs> เออ
แม่นบ่ มองคือชื่อจัก
เออ
เอาขอบใจไอ้ยาวหลายๆเนาะ
โดยนี่นี่นี่ว่าเสียง แมกกาซัน รุ่นใหม่ คักๆเนาะ
เอาสิได้ขอตัวเลยได้อไอ้เด้อ
โอเคโอเคน้องโอเคครับจะละลาย
ได้เต็มถุงยางบางใหญ่นึงเนาะขอบใจหลายๆโดยเนาะสบายดีเอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ไปก่อนจะเพิ่นผ่าเนาะ
โดยโดย
ต้นมะม่วงแล้วใหญ่ค่ะกะลี ต้นมะฮุงเป็นต้นมะม่วงเพิ่นหลายต้นลีพี่น้องผู้นี่กะ ป้าอย่าบอกเด้อผักบงอันนั้นกะสูงเชเวลอยู่นะ ลายลีเครื่องปลูกเครื่องฟังแล้ว อ่าโถเนาะ ทางนี้เฮ็ดหยังเนาะทางนี้ สิได้แล้วหรือเปล่า เอาเกิดมาส่งชาวต้าก่อนพี่น้องเอ้ย ได้พักเต็มถุงยางเบาเหวียดเอ้ย เอาหุงไปแลกเอาข่อยก็ได้
ฮะ
เอาหุงไปแลกเอาพักเอ้ยหมูสบายดีเนาะ เต็มเหนียวเลยเอาน้ำข่อยอยู่บ่
เฮ็ดเชิงหน้าป้าข่อยแต่อึดบ่
เนาะพี่น้องนี่แหละไม่ข่อยจับกล้องเนาะมันสั่นจังไดขอโทษขออภัยน้ำหลายๆบ่ยาวหัวอยู่เนาะหัวควันอยู่เฮ็ดจิได้ซะมันผลิตเอง
เอ่อระบายได้
มันได้เมตัวเคยใช้ไปใช้เบิดแล้วว่าคือคักแท้ละว่านี่
ไม่ได้ออกกล้องเขาอ้ายเพิ่นบ่
บ่เนาะบ่ได้พัฒนาออกเนาะ
อืมไม่เคยใช้ถิ่มเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
มัน
เฮียจะเฮียใช้เพิ่นว่าโอ้ยเนาะ
บ่บ่ลืมบ่ลืมนี่นะ
ล่างพุ่นล่ะ
เด้อสตาร์เด้อมาส่งรถเด้อ
ฮะ
มาส่งรถนี่แล้วนี่นะ
เออโจ๊กเกอร์
แม่นถือไปฮอดเฮือนในหมู่บัดขาดปุดรถ
เออฮะบ่ได้เอาเงินให้เราจอดใส่จอดหยังมันบ่
บ่แล้วเราเห็ดขาดแต่ดุนเลย
เออ อืมเป็นจังได๋น้องแววตาไปกินนี่บ่ได้เที่ยวใช่บ่
เชียวใส่โอ้ลืมแล้วข่อยก็ได้
โอ้ยน้องมัวแบบ
ลืมเชียวมื้อหน้าก่อนสิเชียวใส่
ยอดเราอะ
มื้อหน้าก่อนเนาะ
เออ
ใส่บ่ตาเพิ่นขึ้นรถแล้วบ่
ขึ้นรถแล้วไปติดรถท่าแล้ว
โอ้
อ่าตัดคลิปตัดคลิปเป็นสากแบตพุ่นนะ
เนาะ อืม สิได้อย่างเมื่อแหละเมื่อเฮือนไอรีแล้วก็ลงสวรรค์ต่อบ่
แม่นแม่นรถตลาด
อืมเนาะมีเวียกทางเฮือนไอรีกับทางสวรรค์พี่น้องเอ้ย หนทางค่ะเนี่ยแล้วพี่น้องมันรถในเชียงลงนี่ป้าโถ ไปจนบ่เป็นพี่น้องเอ้ยบ่าวคู่เพิ่นก็ขี้ตมพ่อขี้ตม มื้อนี้มาหมอฮอดเฮือนน้องปลาพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนสาวตากับเฮือนเอื้อยหมู่เนาะว่าเฮือนน้องปลาผัด บ่ได้ไปเพราะว่าคนเข้าไปหาแล้วหลายแน่กับฟ้าวเมื่อแน่มื้อนี้เนาะ พอตาเพิ่นติดรถทึนๆอยู่ท่านี่ โธ่ เวลาห่มก็ไคแน่พี่น้องเวลาแดดก็แดด อยู่สวนอ้อยเพิ่นคือเก่าเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามาเบิ่งมาส้มคลิปให้และเบิ่งโฆษณาให้สาวแววเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเป็นกำลังใจให้สาวแววมาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทั้งเดโมหลายๆเนาะ อ่าที่ว่า ได้ผักบงน้ำเล่าเต็มถุงยางมากใหญ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิลื้อก็เลยสะออน ก็เลยขอน้ำเล่าเมื่ออาเจียวเมื่อลวกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อต้ม หรือว่ากินกับตำมะฮุ่งมะห้วยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บเนาะมีแต่ยอดใหญ่ๆ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วเนาะให้อยู่ดีไม่แห้งบ้าสุขุสุขคนเด้ อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย